สวัสดีจ้า เอาบรรยากาศมื้อหิมะตกมาหลายๆ ขาวๆ มาฝากให้เบิ่งกันเด้อจ้า อันที่เห็นอยู่ข้างหน้านะแม่นรถเด้อจ้า รถตักหิมะ เขามาเกตหิมะออกจากถนนจ้า ก่อนสิไปเฮ็ดงานก็ออกมาสตาร์ทรถไว้ก่อนจ้ะ อุ่นรถให้มันร้อน ให้หิมะมันละลายในกระจกนะจ้ะ มันจั่งบ่ขูดออกยาก ฝากเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันหลายๆ แหน่เด้อจ้า มื้อนี้ลงทุนคักๆ จนไปฮอดเฮ็ดงานสายจ้า จ้า ก่อนสิไปเฮ็ดงานก็ขนของขึ้นรถก่อนเด้อจ้า สองกระปุกขาวๆ นี่น้ำจ้า อันในกล่องยกนี่ก็เป็นหม้อแหกแตกกระโปะจ้า เอามาใส่ในวง ในบ่องเฮ็ดงานจ้า ถุงสองถุงนี่ถุงเขียวหม้อหุงข้าว ถุงขาวแดงนะแม่นนั่นเครื่องคิดเงินจ้า ของร้านจ้า อันถุงเขียวอันนี้เป็นถุงผักจ้ะ เบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้อง กว่าสิได้ออกจากเฮือนต้องขูดหิมะ หิมะเห็นแบบซี้สูงเกือบฮอดเข่าพุ้นใดจ้า ใช้เวลาเด้ เพื่อสิขูดให้มันออกจากรถ เพื่อสิตักออกมาจากหน้ารถอีก โอ้ย ดูค่ะชีวิตเมียฝรั่งมาดาม จะออกไปข้างนอก กว่าสิได้ไปแล้วพี่น้อง เบิ่งดู หิมะเต็มถนน ออกบ่ได้อีก โอ้ย ตาย มื้อนี้ไปเฮ็ดงานสายคักๆ มื้อนี้ สาย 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 โอ้ย โอ้ย ไคแต่หิมะใหม่ หิมะใหม่มันสิยังบ่แข็งปานใด หากะตกมื้อวาน มื้อวานตกเบิดมื้อ เอานะคะ ใครอยากเป็นมาดาม ต้องสวยสตรองค่ะ ใช่ไหม โอ้ย ตายแนวนี้
สวยสตรองเพิ่นว่า <laughs> กะซ่างแหละ ไผบ่เห็นด้วยกะซ่างเนาะ เข้าใจว่าตัวเองสวยมาตลอดเด้อจ้า ประกาศ ประกาศเด้อจ้า มาดามรับสมัครคนตักหิมะเด้อจ้า ไผอยากมาตักหิมะงานง่ายๆ จ้า คอมเมนต์ข้างใต้เลยเด้อจ้า
รถมาตักหิมะ พอตักแล้วมันก็สิเป็นขอบมันดีบาดนี้ รถเกรดหิมะเนี่ย โอ้ย คันบ่ตักมันก็ออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันก็สิติด สิไปเฮ็ดงาน สายแล้วเด้มื้อนี้ เอ้ย ตกหลายๆ หิมะแรกเด้นี่ โอ้ โอ้ย ตักพอได้ออก โอ้ย ตักพอได้เป็นทางออกซื่อๆ ไปเฮ็ดงาน สิพาเบิ่งความขาวของถนน ตกมื้อวานนี่เบิดมื้อ ลืมหยังบ่เนาะ บัดนี้สิไปเฮ็ดงาน อ้าว เฮือนนี่ก็กำลังตักอยู่ โอ้ย ข้างบ้านก็กำลังตักอยู่ ลื่นอยู่เด้นี่นะ โอ้ย โอ้ย หวังว่าสิบ่ลืมหยังเด้อ ฟ้าว โอ้ย ตาย ตาย สายแล้วมื้อนี้ พู้น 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 เด็กน้อย เด็กน้อย โอ้ย หิมะลง <laughs> อ้าย หิมะไหลลงจากหลังคา ฮะ บ่ถอยเด้อ
หม่องนี้เป็นหน้าโรงเรียนจ้ะ เด็กน้อยก็สิหลายหลาย เขาออกมาเล่นหิมะกันนี่ ช่วงเขาพัก ซั้นก็เลิกเรียนจ้ะ
กำลังม่วน โรงเรียนพุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งดูขี่ผ่านทุกเฮือนก็พากันออกมาตักหิมะ กะซ้ำมันเข้าเฮือนบ่ได้เด้จ้ะ เป็นความเย็น เป็นความหนาว แต่ก็ดีกว่าฝนตกอยู่ มึงดูน่ะ ขาวไปคู่หม่องเลย ขับรถเร็วก็บ่ได้จ้ะ มันสิมื่น พู้น เอาไอ้โตไอ้เล่นไอ้นั่นออกมาเล่นละ ฮู้จักเขาหมดเด้นี่นะ ตั้งแต่หน้าปากซอยยันท้ายซอย ผัวเป็น อบต. <laughs> ผัวเป็นหัวหน้า อบต.
โอ้ ลื่น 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 เอาบาย ออกมาถนนใหญ่แล้ว ย้านแต่บ่ได้ไปเนาะ ปกติเขาให้ขับ 50 เส้นนี้ ขับบ่ได้ มันมื่น พอหิมะลงแล้วมันมื่น เวลาเบรก มันสิเบรกบ่ได้ มันสิลื่น มันสิไถลไป ชนคน ป๊าด งาม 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 หิมะแรกของปี นี่คือหิมะที่มันตกหลายๆ นะจ๊ะ นี่คือหิมะแรกเลยแหละ เพราะว่ามันก็ตกมาแล้วสองรอบสามรอบ แต่ว่ามันตกแบบน้อยๆ แล้วก็ละลายไปเบิดเลย มันยังบ่ขาวส่ำนี้ อันนี้หิมะแรกที่มันขาว ขาวเบิดเลย
หน้าหนาว เวลากะสิห่างจากเมืองไทย 6 ชั่วโมง สิตามหลังเมืองไทยอยู่ 6 ชั่วโมงจ้ะ ตอนที่ขับรถอยู่นี่กะประมาณบ่ายโมง 40 เมืองไทยกะสิเป็นทุ่ม 40 จ้ะ ห่างกัน 6 ชั่วโมง คันหน้าร้อนกะสิห่างกัน 5 ชั่วโมงจ้ะ เขาปรับเวลาจ้ะ
ขนาดออกมาสตาร์ทรถไว้หิมะละลายเลยเด้ ครึ่งชั่วโมง ต้นไม้ก็ขาว อันนี้เวลาบ่ายโมง 39 40 กำลังจะมืดจ้ะ เพราะหน้าหนาว หน้าหนาวจะสว่างแค่ 2 ชั่วโมง หน้าหนาวนี่สว่าง 2 ชั่วโมงจ้ะ สิประมาณเที่ยง 11 โมง 11 โมงสว่าง พอสักบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งกะ ตะเว็นกะสิตกดินแหละจ้ะ กะสิมืด กะสิเริ่มมืด คือสิสว่าง 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งอยู่ประมาณนี้ล่ะ ก็คือคนอยู่ประเทศนี้ คนอยู่ประเทศนี้ก็ต้องกินน้ำมันตับปลา ไอ้น้ำมันตับปลา น้ำมันปลา ที่ว่าจะให้ร่างกายมันตื่น ไม่งั้นมันเจอความมืด มืดหลายๆ ไปสิ เจอมืดตลอด ร่างกายมันสิซึม บ้านเฮาก็เอิ้นซึมเนาะจ้ะ มันก็สิซึม มันก็สิเฮ็ดให้อยากหลับ เบิ่งดูต้นไม้ก็สิขาว มันก็สิเฮ็ดหยังก็เมื่อย มันก็สิง่วง ก็สิอยากหลับ โอ้ย งาม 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 อันเห็นอันทางเทิงน่ะบ่แม่นไฟเด้จ้ะ มันเป็นอันเงินที่ต้องเสีย มันเป็นอันโตปี๊บรถต้องเสียค่าผ่านทาง ผ่านมาทางนี้ก็ปี๊บเทื่อหนึ่งก็เสียค่าผ่านทาง 15 โครน รถไฟฟ้าก็เสียครึ่งราคา แต่กี้รถไฟฟ้าบ่ได้เสีย เดี๋ยวนี้เสีย น่ะ เขามีอันกฎระเบียบ มีมารยาทจ้ะ หยุดให้รถฝั่งวงเวียน วงเวียนในเราก็หยุด นี่ ถ่ายเขาไปเบิดวงเวียนฝั่งซ้าย มาทางซ้ายนี่ -2 องศา มื้อนี้วันที่เท่าใดนอ วันที่ 22 เดือนพฤศจิกายนนี่ ถ้าเห็นคนข้ามถนนปุ๊บ ต้องหยุดรถเด้จ้ะ คนอยู่พี้มีระเบียบวินัย ให้เขาถ่าเขาข้ามไปก่อน ให้แล้วซะก่อน เฮาจั่งสิขับรถไปต่อได้ ไฟแดงนี่บ่แม่นได๋ ไม่เห็นไฟแดง เห็นอยู่ไฟแดงแต่ไม่เห็นตำรวจนี่บ่ได้เด้ <laughs> นั่นคนข้ามก็สิกดสัญญาณ พอเขาข้ามได้เขาก็สิข้าม สายแท้ๆ มื้อนี้เฮ็ดงานนั่น <laughs> โอ้ย ลืมเอาตัวตักหิมะมาพร้อม ขับเร็วก็บ่ได้ มันสิแสลกลงข้างทาง เพราะว่าหิมะ เบิ่งดูนี่ ค่อยไป ฝั่งทางขวามือนี่โรงบาลเด้ โรงบาลจังหวัดบูเด้อ เป็นคนอีสานเว้าเด้อเด้อ ยังมาอยู่ก็ยังมาอยู่จังหวัดบูเด้อ โอ้ย โตโตโต โอ้ย เบิ่งดูน่ะ งามคือเมืองในฝันนี่พี่น้อง แต่มันก็เย็นแน่ -2 องศาจ้าวันนี้ -2 มันตกตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานตกหมดมื้อหมดเว็น เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดงาน มันตกเมื่อวานนี่ ตกแบบงามเลยเด้ พอมามื้อนี้บ่ตก นะ คนอยู่ประเทศนี่สิไปย่างแจใดมุมใหญ่ก็บ่ถืกรถชนเด้อจ้า คันชนปุ๊บบ่ได้แม่นความผิดของคนเดินเท้าเด้ มันเป็นความผิดของคนขับรถที่บ่เบิ่งคนย่างให้ดี เขาก็สิยึดใบขับขี่จ้ะ เอาเถอะใหญ่ สิข้ามฝั่งใด
บ่แม่นสายบ่องตักหิมะดอก สายมัวแต่ถ่าย อยากถ่ายวิดีโอ <laughs> อยากให้พี่น้องเห็นหิมะแรก โอ้ย พี่น้อง เห็นฝั่งนี่บ่จ้า ฝั่งนี่คือคุกเด้จ้า คุกของจังหวัดนี่จ้า เบิ่งเอาเด้อจ้า นี่คือคุกเขาจ้า คุกเขาเป็นตาอยู่คือหยังนี่ <laughs> นี่คือคุกนะจ๊ะ คุกของจังหวัดบูเดอร์
อันว่าน่าอยู่นี่ยังบ่เคยเข้าไปเด้อจ้า ได้อ่านแต่ข่าวที่บอกว่าคุกที่สวัสดิการดีที่สุดในโลกและน่าอยู่ที่สุดในโลกคือคุกของประเทศนอร์เวย์จ้า ยังบ่เคยเข้าเด้จ้า
ฝั่งซ้ายมือนี่ที่ทำงานของพ่อใหญ่จ้ะ เดี๋ยวสิเอารถมาจอดที่ทำงานของพ่อใหญ่ ไปเฮ็ดงาน ข่อยเอาเฮ็ดงาน เดี๋ยวไปฮอดที่ทำงาน แล้วเอารถมาจอดบริษัทที่พ่อใหญ่เฮ็ดอยู่ เพราะว่าบ่องที่เฮ็ดงานบ่มีบ่องจอดรถจ้ะ อันนี้เฮ็ดฮอดแล้ว ที่ทำงานข่อยนี่แหละ นี่เฮ็ดอยู่บ่องนี้นี่ ตาย บ่มีบ่องตักหิมะ บ่ได้เอาอันตักหิมะมาแหละ บาดนี้เฮ็ดแนวใด โอ้ย
ก่อนออกจากบ้านก็ขนของขึ้นรถ บัดหามาฮอดบ่องเฮ็ดงานก็ขนของออกจากรถอีกจ้า ชีวิต โอ้ย ม่วนๆ สอยสอย สอยสอย พี่น้องฟังสอย นกแต๊ๆ บินข้ามปลายพร้าว ขาวกว่าฝรั่งนี่ก็มีแต่หิมะนี่แหละจ้า จั่งซี้ก็ว่าสอย อิ๊ว
ฝากมาให้กำลังใจ มาคอมเมนต์กันแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า เสร็จแล้ว เอาของลงแล้ว รถแล้ว สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า ที่ติดตาม พบพ้อคลิปใหม่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า สวัสดีจ้า